ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่หกสิบสี่แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย สามสิบสาม สำหรับคำถามของตันหวายเริ่นตงหลิวไม่ได้กล่าวตอบ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครจะเป็นใครได้อีกล่ะแน่นอนว่าต้องเป็นคู่มั่นคู่หมายที่พ่อเฒ่าสติเลอะเลือนของเขาหามาให้เขาน่าสิ ผู้หญิงประเภทคล้ายๆกันเขาเจอมาไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วล้วนแต่เป็นลูกคุณหนูที่มักบังเอิญพบเขาตามสถานที่ต่างๆทว่าเขาไม่จำเป็นต้องกลุ้มใจกับคนพวกนี้ตัวเขาเองสามารถรับมือได้สบาย อันที่จริงตันหวายทายได้ใกล้เคียงทีเดียวเห็นเริ่นตงหลิวไม่มีความคิดอยากจะบอกตันหวายก็รู้สึกไม่สบอารมณ์นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออีก เริ่นตงหลิวลูบผมเขาพลางกล่าวเสียงเบาต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้ว ผมจะพูดให้กระจ่าง ตันหวายขานรับคำหนึ่งอารมณ์ดีขึ้นกว่าเมื่อครู่มากอย่างเห็นได้ชัด เริ่นตงหลิวพาตันหวายขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมก่อนเริ่นตงหลิวจะกล่าวกำชับอย่างไม่วางใจเดี๋ยวเดินตามอยู่ข้างหลังผมนะพวกเขาพูดอะไรคุณก็ไม่ต้องใส่ใจได้ยินหรือเปล่า ตันหวายเลิกคิ้วไม่ตอบตกลงหรือไม่ตกลง ตอนแรกนึกว่าชั้นดาดฟ้าจะมีอุปสรรคใหญ่หลวงอะไรรอคอยพวกเขาอยู่ตันหวายให้กำลังใจตัวเองมาตลอดทางจนกระทั่งลิฟต์เปิดออกที่ชั้นบนสุดตันหวายก็มองเห็นซีหรานที่แทบจะคุกเข่าอยู่นอกประตูอย่างน่าเวทนาถึงค่อยรู้ซึ้งว่าการกระทำของตนเมื่อครู่มันงี่เง่าขนาดไหน ลู่ซีหรานหันหลังมามองพวกเขาพลางกระพริบตาปริบก่อนจะยืดตัวตรงด้วยสีหน้าไม่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งหวังจะกู้คืนศักดิ์ศรีเกือบจะไม่มีเหลือของตนกลับมา เริ่นตงหลิวเหลือบมองเขาอย่างเย็นชาสีหน้าบ่งบอกชัดเจนว่านายอย่ามาทำตัวหน้าขายหน้าที่นี่ ถลึงตาใส่เริ่นตงหลิวอย่างเดือดดาลลู่ซีหรานกระแอมในลำคอแล้วร้องตะโกนไปทางประตูห้องที่ปิดสนิทเมียจ๋าพี่พาพี่สะใภ้กลับมาแล้ว เมียจ๋า ตันหวายตกตะลึงหันหน้าไปซักถามเริ่นตงหลิวเขาแต่งงานแล้วเขาไม่ได้เป็น ตันหวายพูดไม่จบเพราะว่าภรรยาเขาเองก็ดูสีหน้าไม่ค่อยจะดีนักเขามีลางสังหรณ์ว่าหากเขาพูดต่อไปย่อมไม่เกิดผลดีอะไรอย่างแน่นอน กลอนประตูส่งเสียงลั่นเปิดผู้หญิงหน้าตาเหมือนเริ่นตงหลิวสักห้าส่วนคนหนึ่งโผล่ออกมาจากข้างใน มองดูแล้วหญิงสาวน่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บนตัวสวมชุดราตรีสั้นกรอมเข่าจะหน้าบึ้งหรือหน้ายิ้มล้วนดูมีสง่าราศี เรื่อนหรานวิ่งเข้ามาพินิจมองตันหวายตั้งแต่หัวจรดเท้ากล่าวอย่างตื่นเต้นดีใจว่าหล่อจังเลยหล่อกว่าในทีวีซะอีกแน่ ตันหวายกระอักกระอ่วนเอามือลูบจมูกพลางหัวเราะไม่ได้กล่าวอะไร เรื่อนตงหลิวเห็นว่าเป็นเรื่อนรานสีหน้าก็ผ่อนคลายลงสายตามองไปยังประตูบานหนึ่งที่ปิดสนิทด้านในเอ่ยขึ้นเสียงเย็นว่าฝากเธอบอกเขาทีให้เขาเพลาเพลาลูกไม้แบบนี้ลงบ้าง เสียงขว้างปาข้าวของอย่างกราดเกรี้ยวพลันดังลั่นมาจากห้องข้างใน เริ่นหรานแลบลิ้นล้อเลียนหน้าตามีความสุขบนความทุกข์คนอื่นเรื่องที่พี่ก่อไว้ในห้องโถงรู้ถึงหูเขาหมดแล้วโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแทบตาย เริ่นตงหลิวไม่แสดงความเห็นอะไรเหลือบมองลู่ซีหรานแล้วกล่าวเธอก็ไม่ใช่เด็กแล้วทีหลังแผลงฤทธิ์ให้น้อยหน่อย นอกจากเขาใครจะทนเธอไหว ตันไหวถลึงตามองไปทางเริ่นตงหลิวอย่างไม่พอใจสาวน้อยน่ารักขนาดนี้นายกลับดุว่าเธอแผลงฤทธิ์ได้ไงกัน เริ่นตงหลิวเมินท่าทางไม่พอใจของตันหวายก่อนจะลากเขาออกมาจากโรงแรม หลังจากเรื่องนี้ตันหวายก็พอจะเดาออกได้ใกล้เคียงถึงนัยยะแท้จริงของงานเลี้ยงเขาก็ว่าทำไมอยู่ๆถึงมีคนเชิญดาราหางแถวตกกระป๋องอย่างเขาไปงานเลี้ยงแบบนี้ที่แท้พวกเศรษฐีขี้เมาไม่ได้สนใจเล่าเสียด้วยซ้ำคาดว่าเป็นเพราะพ่อของเริ่นตงหลิวเพิ่งจะรู้ว่าลูกชายของตนเบี่ยงเบนไปแล้ว ดังนั้นจึงคิดบีบบังคับหาคู่มั่นให้กับเขา ตันหวายครุ่นคิดสักครู่หนึ่งล้านกับภรรยาของตนภรรยาย่อมสำคัญกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นห้าล้านหลักก็นะจูๆช่างเถอะยังไงภรรยาก็สำคัญกว่าอยู่ดี ตันหวายขึ้นนั่งรถของเริ่นตงหลิวรู้สึกเหมือนตนลืมอะไรไปสักอย่างยังไม่ทันนึกขึ้นมาได้วีแชทก็ส่งเสียงแจ้งเตือน อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีเพิ่มเพิ่มคุณเป็นเพื่อน ตันหวายงงๆไอ้นี่ใครอัจฉริยะคนแรกแห่งโลกดนตรีไรของมัน เปิดดูภาพโปรไฟล์ของคนคนนี้พอเห็นรูปถ่ายสติ๊กเซอร์เซฟี่แบบสวมแว่นตาดำเก๊กหล่อตันหวายก็หมดคำพูดเขาคิดว่าลู่ซีหรานโคตรจะขี้อ่อยเลยจริงๆเมื่อกดปุ่มเพิ่มเพื่อนอีกฝั่งก็ส่งข้อความมาทันที อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีฮ่าฮ่าขอโทษทีนะก่อนหน้านี้ผมบล็อกคุณไป ผมนึกว่าเป็นแฟนคลับคู่จิ้นซะอีกน่าเขินอาย พอตันไหวนึกถึงข้อความที่ตนเคยส่งไปครั้งนั้นก็พลันนึกอยากแทรกแผ่นดินหนีให้รู้แล้วรู้รอด ช่อง Ma Fang Si เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่หกสิบห้าแก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อยสามสิบสี่ พอภรรยาของตนมาด้อมด้อมมองมองมือถือก็เกิดอาการหน้าแดงกระทันหันเริ่นตงหลิวสนอกสนใจน่าดูทีเดียว เริ่นตงหลิวบังคับพวงมาลัยแกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจถามว่าคุยกับใครอยู่ หาตันไหวสายหน้าทั้งปลายหูแดงเถือกอย่างเขินอายกล่าวอ้อมแอไม่เต็มปากว่าไม่ไม่มีใครหรอก เริ่นตงหลิวเม้มริมฝีปากตอบว่าอืมคำหนึ่งไม่ได้ถามต่ออีก อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีผมคิดไม่ถึงจริงๆคุณเล่นซักเขาเบี่ยงหลุดโค้งไปเลย รูปหล่ออันดับหนึ่งในโลกาแต่ก่อนเขาก็เบี่ยงอยู่แล้ว อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีเอาเถอะคุณว่าไงก็ถูกหมดและลำบากคุณแล้วเจอรุกเท่าหนึ่งโหดดุขนาดนี้ ตันไหวมุมปากกระตุกหลังจากอ่านจนแน่ใจว่าอักษรสองตัวบนจอมือถือคือคำว่ารุกเท่าก็แทบอยากจะคว้าหัวลู่ซีหรานมาเปิดกะโหลกชะโงกดูสมอง รูปหล่ออันดับหนึ่งในโลกาคุณคิดอะไรอยู่เนี่ยผมเป็นรุกต่างหาก อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีเวลละจริงเหรอสุดยอดครับลูกพี่ถ้างั้นปัญหาอยู่ตรงนี้ทำไมคุณถึงให้เริ่นตรงหลิวโอบแขนกอดเอวไม่ใช่กอดเขาเองล่ะ อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโลกดนตรีคุณทำตัวเป็นเด็กขี้อายอย่างนี้ให้มันได้อะไรคุณยังมีหน้ามาบอกว่าคุณเป็นรุกอีกเหรอ ตันหวายที่ถือโทรศัพท์อยู่นิ่งเงียบไปเขาคิดใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนพบว่าดูเหมือนเรื่องจะเป็นเช่นนี้จริงๆตนไม่ถูกเริ่นตรงหลิวกอดก็ถูกเริ่นตรงหลิวโอบราวกับไม่มีสำนึกของความเป็นรุกเลยแม้แต่น้อย เริ่นตรงหลิวพาตันหวายตรงกลับมาถึงคอนโดของตนก่อนเลี้ยวรถจอดในลานจอดรถใต้ตึกเริ่นตรงหลิวเปิดประตูรถออกมารอคอยเด็กหนุ่มติดเน็ตให้ลงจากรถ เด็กหนุ่มติดเน็ตไม่ได้ตอบลู่ซีรานอีกพอปิดมือถือก้าวออกมาจากรถแล้วก็เริ่มจ้องเริ่นตรงหลิวเขม็งด้วยสายตาร้อนระอุ เป็นอะไรไปเริ่นตรงหลิวล็อกประตูรถพลางจะเข้าไปโอบเอวตันหวายเหมือนปกติ ตันหวายดุจเผชิญหน้าศัตรูรีบหลบหลีกก่อนที่มือของเริ่นตรงหลิวจะแตะต้องตัวเขา เริ่นตรงหลิวตะลึงงัน เม้มริมฝีปากอย่างผิดหวังเล็กน้อยกล่าวเบาๆว่าเข้าไปกันเถอะ ได้เลยตันหวายผงกหัวเอื้อมมือไปรวบเอวของเริ่นตงหลิวอย่างเงียบๆเริ่นตงหลิวพลันแข็งทื่อมองมาทางตันหวายอย่างตกอกตกใจตันหวายเตี้ยกว่าเขาครึ่งหัวเอวก็บางกว่าเขาเช่นกันการกระทำแบบนี้มองอย่างไรก็ดูแปลกพิกล น่าเสียดายที่ผู้กระทำไม่ได้รู้สึกตัวแต่อย่างใดทั้งยังคิดว่าตอนนี้ตนมีความเป็นรุกเต็มเปี่ยมตันหวายสะบัดผมพลางยิ้มร้ายไปกันเถอะเมียจ๋าสามีจะประคองคุณเข้าไปเอง เริ่นตงหลิว แย่แล้วดูเหมือนภรรยาของตนจะเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับตำแหน่งของตัวเองช่างเถิดท่าทางคิดเองเออเองของเขามันช่างดูน่ารักไม่หยอกทีเดียว วันต่อมาตันหวายมาถึงสตูดิโอพร้อมกับเริ่นตงหลิวนั่งโฟกสวาเกนโหลดต่ำคันนั้นอีกเช่นเคยเริ่นตงหลิวผู้มีฐานะเป็นเศรษฐีรุ่นสองเห็นชัดว่าสามารถพึ่งพาเงินทองได้ทว่ายังคงพึ่งพาพรสวรรค์ไปซื้อโฟกสวาเกน หลิวหลิวฉุดตันหวายเข้ามาหาพลางยิ้มประจบประแจงให้กับเริ่นตงหลิวบอกว่าพวกเรามีธุระจะขอยืมตัวสักครู่แล้วจึงลากตันหวายวิ่งตะบึงไปทางห้องน้ำ ตันหวายสีหน้าหวาดผวา ชักข้อมือตนเองออกมาจากในมือของหลิวหลิวถามอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าคุณเป็นเด็กประถมหรือไงเข้าห้องน้ำต้องเอาเพื่อนมาด้วย ฉันไม่ได้จะพานายมาเข้าห้องน้ำ ตันหวายหวาดผวาหนักกว่าเก่ารีบเอามือกอดอกด้วยสีหน้าหวาดระแวงพลางกล่าวทำอย่างอื่นยิ่งไม่ได้ใหญ่ ผมมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ หลิวหลิวอกอีแป้นจะแตกข้าเป็นชายแท้โว้ยเอ็งฟังข้าพูดให้จบก่อนได้ไหม อ้อชายแท้เหรอตันหวายค่อยเบาใจลงหน่อยก่อนปล่อยมือลงแกล้งทำท่าตั้งใจฟังด้วยสีหน้าจริงจังว่ามาสิคุณอยากพูดอะไร หลิวหลิวหน้าตาเคร่งขรึมถามด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดรวดร้าวประหนึ่งหมูในบ้านตนดันลอบดุลกินหัวผักกาดบ้านคนอื่นพวกนายอยู่กินด้วยกันเชียวหรือ หาอะไรอยู่กินอยู่กินอะไรเขาเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสานายอย่ามายุยงเสี้ยมสอนฉันนะ ตันหวายกระพริบตาปริบๆกล่าวอย่างใสซื่อว่าก็ใช่น่าสิทำไมอะ ตกใจแทบตายเลยปะล่ะ หนึ่งในที่นี้พ้องเสียงกับคำว่าเหล่ากงที่หมายถึงสามี ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่หกสิบหกแก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อยสามสิบห้า ข้างบนโต๊ะไอศกรีมชั้นบนสุดของอโฟกาโตถูกอุณหภูมิห้องหลอมละลายจนค่อยๆกลายเป็นเนื้อเดียวกับกาแฟตันหวายจิบไปสองคำคิดว่ารสชาติกำลังพอดีไอศกรีมหวานละมุนกระจายกลบรสขมของกาแฟเกือบจะครึ่งค่อนแก้วแล้ว ชำเลืองมองเริ่นตงหลิวที่อ่านเอกสารอย่างเอาจริงเอาจังตันหวายขยับเข้าไปตบบ่าเขาเงียบๆยิ้มระรื่นพลางยื่นกาแฟในมือส่งไปให้ เริ่นตงหลิวจิบคำหนึ่งโดยไม่แม้แต่เงยหน้าขึ้นมองจากนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนทันควันกลืนกาแฟในปากลงคอด้วยใบหน้าบูดเบี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่าตันหวายเกือบจะถือแก้วกาแฟในมือไม่อยู่ก้มเอวค้ำโต๊ะหัวเราะเป็นบ้าเป็นหลัง เริ่นตงหลิวอ่อนใจเขกมะเงกคนที่ฟุบหน้าหัวร่องอาหายกับโต๊ะจงใจกล่าวเสียงเข้มว่าอยากโดนตีนักใช่ไหม ตันหวายหัวเราะจนพอใจยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่เอ่อคลอแถวหางตาก่อนยกกาแฟขึ้นจ่อตรงปากเริ่นตงหลิวอีกครั้งพูดท้าว่าถ้าคุณดื่มมันหมดล่ะก็ ผมยอมให้คุณตีเลย ตันหวายมั่นใจเต็มเปี่ยมคนอย่างเริ่นตงหลิวนั่นนะภายนอกดูเหมือนไม่เคยตกที่นั่งลำบากหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วกลับเป็นองค์หญิงน้อยที่กลัวความลำบากเสียยิ่งกว่าใคร เริ่นตงหลิวหรี่ตา หลบแก้วกาแฟข้างหน้าตันหวายแล้วขยับเข้ามาประชิดใบหูของตันหวายอย่างช้าๆกล่าวหยอกเย้าว่าตีตรงไหนก็ได้งั้นหรือ ตันหวายหน้าแดงซ่านขึ้นมาทันใดเริ่มจะทำตัวไม่ค่อยถูกแม้ยามปกติทุกการกระทำของเขาล้วนเป็นฝ่ายรุกจีบเริ่นตงหลิวก่อนแต่ก็ยังต้านทานมุกหยอกแบบนี้ไม่ไหวจริงๆตันหวายนึกอยากเก็บแก้วกาแฟกลับมาซ่อนด้วยความลนลานทว่าสายไปเสียแล้วเริ่นตงหลิวจับข้อมือของเขาเอาไว้ก่อนดื่มกาแฟจากแก้วในมือของเขารวดเดียวหมดในทันทีไม่เหลือแม้สักครึ่งหยด คุณตันหวายเบิกตาโตรีบหยิบลูกอมในลิ้นชักออกมาแกะห่อกระดาษสองสามทีแล้วยัดใส่ปากของเริ่นตงหลิว หลังจากทำเสร็จตันหวายก็ถลึงตาใส่เริ่นตงหลิวอย่างขุ่นเคืองนี่คุณทึ่มหรือไงเนี่ย เริ่นตงหลิวกระพริบตาปริบอย่างใสซื่อแววตาเต็มไปด้วยความเอาแต่ใจ หลิวหลิวที่กำลังอ่านบทอยู่ข้างๆกลอกตาขึ้นฟ้ารู้สึกเหมือนตนนั่งดูฉากพระนางจูจีกันแบบเต็มจอแถมเป็นเทปพิเศษเอาใจคุณผู้ชมอีกต่างหาก แง่ละพวกเจ้านายทั้งหลายจะพลอดรักในที่ทำงานก็ย่อมได้อยู่แล้ว อันที่จริงสตูดิโอไม่ได้ห้ามเรื่องมีความรักในที่ทำงาน เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่หาไม่ได้เท่านั้นเอง คนในสตูดิโอแต่ละคนต่างทำหน้าเฉยเมยตลอดหลายวันมานี้พวกเขาเห็นพฤติกรรมแสดงความรักของเจ้านายจนชินตาแล้วเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าเจ้านายดันชอบผู้ชายเสียอย่างนั้น พอคิดถึงตรงนี้สาวๆในสตูดิโอก็อารมณ์ฟุ้งซ่านชั่วขณะต้นปีนี้หนุ่มหล่อได้ลงเอยกับหนุ่มหล่ออีกคนไปแล้วสวรรค์ช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย ตันหวายถลึงตามองเริ่นตงหลิวอย่างโกรธขึ้นเอาแก้วกาแฟพลาสติกในมือโยนทิ้งลงถังขยะเตรียมจะกลับโต๊ะทำงานของตนเพื่ออ่านบทที่หลิวหลิวเลือกมาให้เขา ถึงแม้จะกลับมาทำงานแล้วแต่ตลอดหนึ่งเดือนนี้เขาก็รับงานอีเวนต์เล็กๆ สองสาม งานเรื่องบทละครต้องรอบคอบแล้วรอบคอบอีกจะไม่รับละครขยะแบบนั้นอีกเป็นอันขาด ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของร่างค่าความประทับใจของเริ่นตงหลิวสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยินดีด้วยที่ท่านเจ้าของร่างยึดครองสำเร็จหวังว่าท่านเจ้าของร่างจะบรรลุเป้าหมายในการได้เป็นราชาภาพยนตร์ก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิตโดยเร็วที่สุด ตันหวายหยุดชะงักก่อนจะเบนฝีเท้าเลี้ยวไปทางห้องน้ำ ตันหวายล็อกประตูถามขึ้นอย่างตื่นตกใจทำไมจู่ๆ ก็สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนี่มันไม่กระทันหันไปหน่อยเหรอ อะแค่ไม่กระทันหันหรอกค่าความประทับใจสูงถึง เก้าสิบ ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วเพียงแต่ว่าระบบสื่อสารขัดข้องข้อมูลจึงยังส่งมาไม่ถึง ตันหวายนวดขมับกล่าวอย่างยากจะเข้าใจ ผมนึกว่าสิ่งมหัศจรรย์อย่างพวกคุณไม่มีทางเกิดข้อผิดพลาดซะอีกคิดไม่ถึงว่าจะขัดข้องได้ พวกเราต้องมีขัดข้องบ้างอยู่แล้วระบบออกความเห็นกับคำพูดของตันหวายอย่างสุดจะทนเคยมีระบบหนึ่งหายไปสองโลกเต็มๆเพราะว่าชำรุดห้าห้าห้าเจ้าของร่างคนนั้นทำหน้าเหลอหลาเข้ามาในโลกแล้วก็ทำหน้าเหลอหลาออกไปจากโลกเล่นเอาขำแทบตายห้าห้า เรื่องนี้มีอะไรน่าขำหรือนายรู้หรือเปล่าว่าสำหรับเจ้าของร่างผู้อ่อนน่าสงสารแถมไร้ที่พึ่งพาอย่างพวกเรามันน่ากลัวแค่ไหน ช่างเถอะตันหวายขัดจังหวะเสียงหัวเราะของ เอส สาม แปด แปด สาม เปิดร้านค้าที ผมจะดูว่ามีอะไรใช้ประโยชน์ได้บ้าง หน้าจอสว่างไสวปรากฏขึ้นกลางอากาศตันไหวเลื่อนเปิดดูเมื่อพบว่าไม่มีสิ่งใดที่นำมาใช้ประโยชน์ในโลกนี้ได้ก็รู้สึกจิตตก สายตาจับจ้องอยู่ที่สินค้ากลับสู่โลกความจริงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ตันไหวหวั่นไหวเล็กน้อย ป้ายราคาสินค้าชิ้นนี้คือค่าประสบการณ์ หนึ่งพัน แต้ม แต่ปัจจุบันเขามีค่าประสบการณ์แค่สองร้อยสามสิบแต้มเขาอยากกลับไปเยี่ยมที่นั่นมากจริงๆดูสักหน่อยว่าพ่อแม่ของเขาเป็นอย่างไรบ้างดูสักหน่อยว่าทิวทัศน์ในโลกของเขาเป็นเช่นไร ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่หกสิบเจ็ดแก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อยสามสิบหก ซ่งเฉียนคิดว่าความรักระหว่างผู้ชายกับผู้ชายเปรียบเสมือนการซื้อหวยก่อนวันหวยออกใครไม่แอบวาดหวังเอาไว้เล็กๆบ้างแต่พอหวยออกเข้าจริงๆคนไม่ถูกหวยก็อาจจะผิดหวังแต่สำหรับคนถูกหวยใครจะรู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายสิบเจ็ดปี ตันหวายอ่านประโยคนี้ในบทหนังเป็นนานสองนาน ในที่สุดก็ได้สติกลับมาก่อนกล่าวกับหลิวหลิวที่ทำหน้าตาประหลาดอยู่ข้างๆว่าผมอยากรับเรื่องนี้ หลิวหลิวสีหน้าไม่ดีเท่าไหร่นักในมือถือบทหนังอีกเรื่องโบกไปมาตรงหน้าเขาโน้มน้าวด้วยสีหน้าอมทุกข์ว่าพ่อเจ้าประคุณเอ๋ยนายตั้งสติดีๆหน่อยหนังเรื่องนี้ไม่มีทางได้ออกฉายหรอก ตอนนี้นายเพิ่งกลับมาอยู่ๆจะสิ้นเปลืองแรงมากมายไปถ่ายหนังเฉพาะกลุ่มอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลยหลิวหลิวเอาหลังมือขวาทุบลงบนอุ้งมือซ้ายของตนอย่างแค้นเหล็กไม่เป็นเหล็กกล้า ตันหวายยักไหล่ผมคิดว่าหนังแนวนี้ผมอินกับบทมากกว่า นายจะทิ้งอนาคตตัวเองเพราะนายเป็นเกย์ไม่ได้หรอกนะ ตันหวายปลายตามองเขาโดยไม่พูดอะไรทว่าแววตาเปล่งประกายเจิดจ้าด้วยความแน่วแน่ ช่างเถอะหลิวหลิวรู้ว่าตนบังคับพ่อเจ้าประคุณคนนี้ไม่ได้แต่ก็ยังพยายามจะเตือนสติเขาถ้าไม่อย่างนั้นนายลองถามคนที่บ้านนายดูสิ ไม่จำเป็นตันหวายลุกขึ้นยืนพลางเหวี่ยงสะบัดแขนเอาเรื่องนี้แหละ ผมชอบอะไรที่เข้าถึงจิตใจผมได้จริงๆมากกว่า แม้ไม่ได้สูงส่งขนาดไม่ยอมก้มหัวให้ใครแต่เมื่อเทียบกับการไหลไปตามกระแสตันหวายยังคงชอบอะไรที่สัมผัสหัวใจของตนได้อย่างแท้จริงมากกว่านอกจากนี้ สิบเจ็ด ปีก็เป็นบทประพันธ์ที่ยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งทีเดียว การตัดสินใจของตันหวายหลิวหลิวยังห้ามไม่ได้เริ่นตงหลิวก็ยิ่งไม่คิดจะเข้าไปห้าม คืนก่อนวันที่ต้องเข้าร่วมทดสอบหน้ากล้องเริ่นตงหลิวช่วยตันหวายวิเคราะห์บุคลิกตัวละครตลอดทั้งคืน จนกระทั่งล่วงเลยเที่ยงคืนไปทั้งสองคนจึงค่อยนอนหลับพร้อมกัน ตั้งแต่แน่ใจว่าชอบเป็นต้นมานอกจากกอดจูบทั้งคู่ยังไม่เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินกว่านั้นทุกครั้งที่ตันหวายส่งสัญญาณเป็นในให้เริ่นตงหลิวรับรู้ก็มักจะถูกเริ่นตงหลิวบ่ายเบี่ยงออกไป เพราะเหตุนี้ตันหวายจึงสลดหดหู่ไปอีกพักใหญ่ เขาไม่ใช่คนหัวโบราณในเมื่ออารมณ์มาแล้วความสัมพันธ์ลึกซึ้งย่อมถือเป็นเรื่องสมเหตุสมผลแต่จะทำอย่างไรได้เมื่อเริ่นตงหลิวกลับเป็นพวกอนุรักษ์นิยมตันหวายเลยไม่กล้าเรียกร้องไปมากกว่านี้ การทดสอบหน้ากล้องประสบความสำเร็จมากไม่ถึงสามวันตันหวายก็ได้รับแจ้งจากทางผู้กำกับยืนยันให้เขามารับบทเป็นซ่งเฉียน วันที่เข้ากองถ่ายเริ่นตงหลิวเป็นคนพามาส่งด้วยตนเอง สถานที่ถ่ายทำอยู่ในเมืองบีห่างจากสตูดิโอของเริ่นตงหลิวไม่ไกลนักจึงเดินทางไปมาสะดวกสบาย พอรถจอดสนิทตันหวายประคองหน้าเริ่นตงหลิวแล้วจุ๊บปากทีหนึ่งในขณะที่หันหลังลงมาจากรถก็ชะงักงันไปตันหวายจ้องมองใครบางคนที่อยู่ไม่ไกลจากตัวรถพลางอดทอดถอนใจไม่ได้ทำไมโลกมันช่างกลมดีแท้ เริ่นตงหลิวมองไปตามสายตาของตันหวายแววตาพลันเคร่งขรึม ร่างกายเครียดเกร็งฉับพลัน ถูกต้องช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้สุยยางกับตันหวายอยู่ทีมนักแสดงเดียวกันอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ตันหวายรับรู้เรื่องนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนักและไม่ได้บอกกับเริ่นตงหลิวบทบาทที่ตนได้มาด้วยความสามารถไม่เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรกับเขาอีกอย่างสุยยางกับเขาแทบจะไม่ได้เข้าฉากร่วมกันเขาเลยยิ่งไม่สนใจใยดี โครงเรื่องหลักของหนังเรื่องนี้คืออุปสรรคนานับการระหว่างชายรักร่วมเพศซ่งเฉียนกับหลี่หวินเดิมเป็นเพื่อนสนิทวัยเยาว์ตั้งแต่ทั้งคู่รู้จักจนกระทั่งรักกันจนกระทั่งแยกทางจากกันใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีภายใต้แรงกดดันต่างๆที่ต้องประสบจากครอบครัวสังคมและมิตรภาพหลี่หวินได้บังเอิญพบกับพนักงานชายในบาร์ที่รับบทโดยสุยยังสุดท้ายก็เกิดการนอกใจทั้งคู่จึงแยกจากทางใครทางมัน บรรยากาศของหนังเรื่องนี้มีความกดดันตลอดทั้งเรื่องจุดขัดแย้งในเรื่องมักจะตามมาด้วยการสูญเสียเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หนักหน่วงเอาการทีเดียว คลี่ยิ้มพลางหันหลังไปจูบเริ่นตงหลิวอีกทีหนึ่งตันหวายกล่าวอย่างอาลัยอาวรณ์ว่าคุณกลับไปเถิดที่นี่มีหลิวหลิวอยู่เป็นเพื่อนผม อีกอย่างน้องผู้ช่วยคนใหม่ก็ใช้ได้ หลิวหลิวที่นั่งเบาะหลังดูฉากกระหนุงกระหนิงด้วยสีหน้าไร้อารมณ์กลับเป็นน้องผู้ช่วยคนใหม่ที่ดูสองคนตรงหน้าพลอดรักกันจนก็เขินเล็กน้อย เริ่นตงหลิวอ้าปากอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็เพียงแค่ค่อยๆพูดออกมาอย่างแผ่วเบาว่าดูแลตัวเองดีๆล่ะ ท่านเจ้าของร่างขอแจ้งเตือนด้วยความหวังดีคนทางบ้านคุณอารมณ์ผิดปกตินิดหน่อย